สวัสดีครับท่านผู้ชมและน้องๆทางบ้านนะครับคลิปนี้เราจะพาท่านผู้ชมและน้องๆมาพบกับ มดอีกชนิดหนึ่งนะครับที่เราได้นำมาเลี้ยงในบ้านนะครับมดชนิดนี้นะครับก็จะมีลักษณะตัวที่ เขาเรียกสั้นๆป้อมๆนะครับท่านผู้ชม ตัวไม่ใหญ่มากนะครับป้อมๆตัวเล็กๆนะครับ ไม่เชิงเล็กเลยนะครับแต่ป้อมๆนะครับ ท่านผู้ชมพอจะเดาออกไหมว่า มดชนิดนี้เป็นมดอะไรนะครับ ถ้าท่านผู้ชมเดาไม่ถูกนะครับเดี๋ยวเราตามไปชมกันเลยนะครับว่ามดชนิดนี้เป็นมดอะไรนะครับตามไปชมกันครับ ครับผมและมดที่เราจะพาท่านผู้ชมและน้องๆมาชมกันในวันนี้ก็คือ แถมเปิดเข้ามาเลยครับท่านผู้ชมแวบเข้าไปนะครับนี่ครับท่านผู้ชม มันอยู่รวมกันกระจุกตรงก้นเนี่ยแหละครับท่านผู้ชม พอจะเห็นไหมครับรู้จักหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวเราจะส่องภาพชัดๆให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับเดี๋ยวก่อนนะ
Nope.
นี่ครับท่านผู้ชม ชัดได้แค่นี้นะครับสำหรับกล้องของเรานะครับ และมดที่ท่านผู้ชมได้เห็นนี้ก็คือ มดวัวดินนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ลักษณะของมดวัวดินเนี่ยนะครับถ้าเป็นนางพญาเนี่ย ก็จะมีหัวโตๆนะครับแล้วก็ตูดป่องๆนะครับ มีหัวกับตูดเนี่ยแหละครับที่ลักษณะเด่นนะครับ แล้วก็ลำตัวก็มีกระเปาะนิดนึงนะครับสำหรับนางพญานะครับแต่สำหรับ หลอดนี้นะครับมีมดทหารมา3ตัวนะครับท่านผู้ชม มดนางพญา1ตัวมดทหาร3ตัวนะครับ มดทหารเนี่ย ลำตัวเขาก็จะไม่มีนะครับ ยาวๆนิดนึงนะครับก็จะเป็นหัวกับตูดอย่างเดียวนะครับ สังเกตง่ายนะครับแต่ถ้าเป็นนางพญาเนี่ยก็จะมีกระเปาะตรงกลางนะครับ สำหรับมดวัวดินเนี่ยนะครับมีความน่ารักมากเลยนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าตรง หัวเขาเนี่ยใหญ่นะครับแล้วก็เงานะครับและตูดเนี่ย ก็เป็นกระเปาะหัวกระตูดเป็นกระเปาะนะครับลักษณะป้อมๆนะครับ เดี๋ยวเราจะ เคลียร์ ออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดู1ตัวแล้วกันครับเคลียร์มดทหารให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ จะได้เห็นกันชัดๆนะครับ
Nope.
ครับผมและนี่ก็คือมดทหารนะครับของเจ้ามดวัวดินนะครับ ตรงส่วนหัวกับส่วนก้นนะครับจะใหญ่นะครับแล้วก็ติดกันนะครับป้อมๆน่ารักนะครับ อันนี้คือมดทหารนะครับท่านผู้ชมส่วนมด นางพญาเนี่ยนะครับตรงกลางเนี่ยก็จะมีกระเปาะหน่อยหนึ่งนะครับแต่มดทหารเนี่ยจะมีส่วนหัวกับส่วนตูดนะครับกระเปาะตรงกลางเนี่ยไม่ค่อยมีนะครับท่านผู้ชม ลักษณะหัวเขาก็จะเงาๆนะครับตัวหัวกระตูดเนี่ยนะครับ อยู่ในหลอดเนี่ยค่อนข้างที่จะเดินช้าเลยนะครับออกมาข้างนอกเนี่ยเดินเร็วนิดนึงนะครับ ก็ไม่เร็วมากนะครับก็ประมาณนี้นะครับ แต่อยู่ในหลอดเนี่ยเชื่องช้าเลยนะครับแล้วก็ชอบรวมกระจุกกันนะครับเนี่ย ท่านผู้ชม ชอบไปกระจุกกันอยู่ ในก้นหลอดเนี่ยนะครับสำหรับหลอดนี้นะครับก็มีมดงานประมาณ8ตัวนะครับแล้วก็มดทหาร3ตัวนางพญา1ตัวนะครับ นางพญาก็จะมีกระเปาะตรงกลางนิดนึงนะครับ ดูสังเกตง่ายนะครับส่วนมดทหารเนี่ยก็จะไม่มีกระเปาะตรงกลางเนี่ยนะครับ หน้าตาเขาก็จะประมาณนี้นะครับน่ารักน่ารักนะครับ อันนี้นะครับ จะไปอยู่ตามก้นหลอดกันหมดเลยนะครับดูแลไข่ด้วยนะครับ เนื่องด้วยตัวไม่ค่อยใหญ่มากนะครับเราก็ยังไม่ทำเอาเวอร์ให้น้องนะครับ รอให้ประชากรเขามีค่อนข้างที่จะ เต็มมาประมาณสัก ล้นครึ่งหลอด สักหน่อยนะครับ เยอะกว่านี้หน่อยอ่ะ ตอนนี้เรายังไม่ทำเอาเวอร์ให้เขานะครับเพราะว่า มันใหญ่ไปเนี่ยฝ่าเขาจะเดินเนี่ยเป็นมดที่เชื่องช้า slow life นะครับ ฝ่าจะเดินออกมาหาอะไรกินเนี่ยนะครับ เป็นห่วงเขานะครับก็เลยให้อยู่ในหลอดไปก่อนรอให้มีประชากรเยอะๆนะครับแล้วก็เดินเพ่นพ่านนะครับ ถึงจะทำเอาเวอร์ให้เขานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมดวัวดินเนี่ย พี่เขาให้ข้อมูลมานะครับ ก็อาหารเนี่ยก็จะเป็นหนอนนกหนอนยักษ์นะครับแล้วก็เรดรันสดิ่งนะครับ แนะนำให้ตัดครึ่งนะครับแล้วก็ให้ ไปในหลอดเนี่ยแหละครับแล้วก็วันหนึ่งนะครับถ้า กินไม่หมดนะครับแล้วก็เอาออกมาแต่เขากินไม่หมดอยู่แล้วนะครับกินน้อยเป็นมดที่กินน้อยนะครับ แล้วก็น้ำผึ้งนะครับเขาจะชอบมากเลยนะครับพวกน้ำผึ้งน้ำหวานนะครับน้ำแดงนะครับแต่ผสมน้ำนิดนึงนะครับท่านผู้ชม ก็ ให้สลับกันนะครับ3วัน7วันนะครับ
Yes.
ประมาณนี้นะครับ7วันให้ทิ้งอาทิตย์ละครั้งก็ได้ครับอาทิตย์หนึ่งก็เปลี่ยนเป็น พวกหนอนนกอะไรเนี่ยนะครับแล้วก็อีกอาทิตย์หนึ่งก็ให้เป็นน้ำหวานนะครับ แต่ว่าต้องตัดครึ่งด้วยนะครับเพราะเขาตัวไม่ได้ใหญ่นะครับเอาเฉพาะ ตัดแล้วก็ให้มันมีน้ำของเจ้าตัวหนอนเนี่ยสมมุติถ้าเป็นหนอนเนี่ยนะครับเราก็ตัดครึ่งไปปุ๊บแล้วก็รีดน้ำออกมานะครับ ประมาณนั้นนะครับก็จะเป็นโปรตีนให้เขานะครับ
Okay.
อาทิตย์หนึ่งให้ทีครับสลับกันนะครับอาทิตย์นี้ให้น้ำหวานอาทิตย์นี้ให้หนอนนกนะครับ แต่เป็นมดที่กินน้อยนะครับจนบางทีเรา อาจจะคิดว่าเฮ้ยได้กินหรือเปล่านะครับ เขากินน้อยจริงๆนะครับเห็นพี่เขาเขียนมาแล้วเราก็สังเกตมาเลี้ยงมาอาทิตย์นี้หยอดลงไปนิดนึงนะครับน้ำหวานก็ไม่ค่อยหมดนะครับ เหมือนกินน้อยนะครับตัวเขาค่อนข้างที่จะเล็กด้วยนะฮะ ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็ เขาเป็นมดที่ slow life นะครับก็คือเชื่องช้านะครับไม่ได้เร็วนะครับคลานอยู่ในหลอดเนี่ยแหละครับ ประมาณนี้นะครับ ลืมไปอีกอย่างหนึ่งครับเขาไม่ชอบที่ร้อนนะครับชอบที่เย็นๆนะครับ เราจะเลี้ยงเขาเราก็หาที่เย็นๆนะครับตามมุมข้างบ้านนะครับที่มันอุณหภูมิไม่ร้อนนะครับ เลี้ยงได้นะครับท่านผู้ชม ไม่ให้แดดส่องอะไรประมาณนี้นะครับ หาที่ที่เย็นๆนะครับอากาศถ่ายเทนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับมดวัวดินของเรานะครับนี่มดทหารของเราคานใหญ่นะครับ โชว์ท่านผู้ชมใหญ่นะครับหัวใหญ่นะครับ น่ารักดีนะครับท่านผู้ชมเราก็เลยขอแบ่งพี่เขามาเลี้ยงนะครับขอซื้อเขามานะครับ เป็นมดที่ค่อนข้างหายากด้วยนะครับท่านผู้ชม item rare ระดับหนึ่งนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมดวัวดินนะครับที่เราได้นำมาโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับและก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่เรานำเข้ามาเลี้ยงตัวใหม่ในบ้านของเรานะครับ น่ารักจริงๆนะครับท่านผู้ชมตัวป้อมๆสั้นๆนะครับ คล้ายๆวัวนะครับชื่อของเขานะครับ ลักษณะท่าทางเขาก็คล้ายๆวัวที่เดินนะครับ เดินกระเปะกระปะไปนะครับค่อยๆเดินนะครับเดินไม่เร็วนะครับ เอาเขี่ยตูดเข้าไปหน่อยก็เดินเร็วหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับ มดวัวดินนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับว่าเราจะนำ อะไรมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากน้องกดติดตามด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ